ว่ามีเธออยู่แล้วไม่คิดจะหาคนใหม่ ไม่คิดที่จะปันใจ ให้กับใครหรอกนะก็ต่อจากนี้ตัวฉันจะขอสัญ
อ้าว
ญา จะทำให้ดีกว่าที่ผ่านมา
One
อยากให้เธอรู้ไว้ ว่ามีเธออยู่แล้วไม่คิดจะหาคนใหม่ ไม่คิดที่จะปัน ใจ
สอง
ให้กับใครหรอกนะ
One
ก็ต่อจากนี้ตัวฉันจะขอสัญญา
one
สอง
จะทำให้ดีกว่าที่ผ่านมา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวแล้วภาษาอังกฤษนะคะ one one two
บิด
one two three
บิด
three four
บิด บิด
one
บิด
บิดบิดone
บิด
one one
บิด
one.